ำกันได้ไหมเพลงนี้เพลงดังผิดไหม
ที่ไม่ไปพบเธอ
โหดังมากยุคนึงอ่ะ
พี่ขวัญอยากร้องต่ออีกสัก
ไม่ต้องการพบเจอพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วโอเค
หลบ
พอแล้ว
นะคะ
ลิขสิทธิ์หน่อยเพื่อน
พอแล้ว
นี่แหละชื่อเพลงว่าผิดไหมนั่นเองของวงฟาเรนไฮต์โด่งดังมากยุค
พอแล้ว
90 นี่จำกันได้ไหมพี่ทรายฟาเรนไฮต์ค่ะ
อ๋อจ้า
ล่าสุดเราก็เจอเขามานะนักร้องนำวงฟาเรนไฮต์ฝ่าสายฝนไปร่วมแจมเวทีกับพี่ปูแบล็คเฮดค่ะ
อืม
บันเทิงไทยรัฐคว้ามาอัปเดตกันหน่อยพี่ไม่ได้เจอกันนานพี่ทรายเปิดใจว่าหมดสัญญากับค่ายเก่านะตอนนี้เป็นอิสระมานานแล้วจ้ะที่ผ่านมาก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ไปบ้างแต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันยังไม่ปังเท่าไหร่พอเจอวิกฤตโควิดที่ผ่านมา 2-3 ปีโอ้โหเจ็บหนักเหมือนกันคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะพี่ทรายและวงฟาเรนไฮต์เนี่ยเป็นไงกันบ้างเขาบอกว่ากลับมาแล้วนะงานจงงานจ้างงานโชว์ตัวทั้งหลายติดต่อมายินดีฟาเรนไฮต์พร้อมคืนชีพค่ะไปร้องเพลงกันได้เพลงผิดไหมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยรับร้องได้ทั่วราชอาณาจักรค่ะ
ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ไม่ต้องการพบเจอ ไม่ต้องการเจอหน้าใคร
ก็ถ้าเป็นช่วงโควิดก็อาจจะมีการแบบแยกย้ายกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทรายก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตมาประมาณปีครึ่งเลยอะค่ะเพิ่งกลับมารับงานค่ะ
เป็นเขาเรียกอิสระไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะพวกเราเป็นอิสระแล้วตอนนี้ไม่ได้อยู่ค่ายไหน
แล้วติดต่อยังไงคะนี่ติดต่อ
ติดต่อกับทางมือกีตาร์ทรายได้เลยค่ะดีใจที่ได้เจอกับแฟนๆแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณทางไทยรัฐมากๆที่วันนี้มาดู
ยังจำกันได้ยังจำกันได้
<laughs> ขอบคุณค่ะที่ยังจำทรายได้นะคะ
ติดตามผ่านโซเชียลของพี่ๆกันได้เลยนะคะวงฟาเรนไฮต์ฟื้นคืนชีพแล้วแหมว่าแต่คนไหนพี่ทรายคนไหนพี่แจ๊กกะลีนนะเนี่ย
โอ้ยแยกไม่ออกเลยจ้า นะคะคิดว่าฝรั่งทั้งคู่ก็สวยแพ็คคู่ไปเลยนะคะ